ครับ สวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กกินครับมื้อนี้ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ เห็นบ่ครับ ส่วนผสมมีหอมแห้ง มีผักตะไคร้ มีหมดทุกอย่างครับ แกงผักขี้เหล็กครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ ใส่หมากแข้ง ใส่ผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ ใส่หัวหอม ใส่ผักใส่หลายลงไปครับ แซ่บครับ นี่ขาข้อครับ ผักขี้เหล็กที่เตรียมไว้จะแกงครับ ขาข้อบ่ทันหั่น บ่ทันซอยครับ แกงผักขี้เหล็กกินกันครับมื้อนี้ บ้านเฮาเหล่าล้อเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กกินครับ เดี๋ยวสิไปเก็บใบยานางอีกครับ เดี๋ยวเก็บใบยานางมาคั้นครับ ใบยานางกะต้นอยู่เฮือนนี่แหละครับ ปลูกไว้ครับ นี่ครับ กำลังเก็บใบยานางที่ไปใส่แกงผักขี้เหล็กครับ นี่กำลังเก็บใบยานางอยู่ครับ ใบยานางก็ปลูกไว้อยู่บ้านนี่ครับ อยู่เฮือนนี่ครับ เป็นพุ่มเป็นพุ่มขึ้นหลายๆ นี่ครับ นี่ ตัวพุ่มใบยานางครับ นี่กำลังเก็บอยู่ครับ กำลังให้ลูกเก็บใบยานางอยู่ครับ เพื่อเดี๋ยวไปคั้นใส่แกงผักขี้เหล็กกินครับ เดี๋ยวจักหน่อยจะมากินไปแกงผักขี้เหล็กนำกันเด้อครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนครับ เดี๋ยวจึงจะแกงครับ ตอนนี้เก็บใบยานางจะไปคั้นอยู่ครับ ใบยานางครับ สดๆ อยู่เฮือนเนี่ยครับ ปลูกไว้ครับ คั้นเองครับ บ่ได้ซื้อครับ ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้อยู่ข้างเฮือนครับ กำลังเก็บอยู่ครับ เก็บใบยานางที่ไปคั้นใส่แกงผักขี้เหล็กครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ อันนี้เครื่องปรุงเครื่องหยังลง ส่วนผสมลงครบหมดทุกอย่างแล้วครับ อยู่ในหม้อแล้วครับ พร้อมเดี๋ยวไปตั้งเตาแล้วครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อ ใส่หมากแข้งครับ ใส่หอมแห้ง ใส่หอมแห้ง ใส่ตะไคร้ ใส่หลายอย่างครับ แซ่บๆ นำกันเด้อครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กกินครับ มื้อนี้ครับ นี่เป็นจั่งใดครับ อยู่ในหม้อเป็นตากินบ่ครับ บ่ทันสุกหรอกครับ บ่ทันแกง ก็ใส่ส่วนผสมใส่เครื่องลงไป เดี๋ยวไปตั้งเตาขึ้นครับ มา มาครับ กินแกงผักขี้เหล็กครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ แกงผักขี้เหล็กก็ตั้งเตาแล้วครับ กำลังแกงครับ กำลังแกงครับ แกงผักขี้เหล็กครับ ใส่ขาข้อนะครับ นี่กำลังตั้งเตาไว้ครับ ไฟกำลังลุก เดี๋ยวหม้อก็บ่ทันเดือดดอกครับ มันก็ตั้งเตาไว้ขึ้นครับ นะครับ เป็นจั่งใด เป็นตากินบ่ครับ แกงผักขี้เหล็กครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กกินครับ มื้อนี้ครับ ครับ เป็นตากินบ่ครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ ฟดบุกบุกขึ้นแล้วครับ กลิ่นหอมคักครับ พอกินได้แล้วครับ มา บ้านเฮาเหล่าล้อ แกงผักขี้เหล็กกินกันครับ มากินแกงผักขี้เหล็กครับ บ้านเฮาเหล่าล้อเด้อครับ เป็นจั่งใดครับ เห็นสีสัน เห็นไอหวนๆ ขึ้นครับ เป็นตากินคักครับ นะ โอ้ แซ่บครับ เป็นตาแซ่บครับ กินข้าวครับ กินข้าวครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ แกงผักขี้เหล็กครับ มาเด้อครับ มา เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินได้ พอกินแล้วครับ สุกแล้วครับ พุ้นครับ เป็นตากินอีหลีเด้อครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ มาครับ มา มากินข้าวนำกันครับ ครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ สุกแล้ว ตักใส่ถ้วยแล้ว พร้อมจะกินแล้วครับ กินกับตำบักหุ่งครับ มีตำบักหุ่ง มีลวกผักครับ บ้านเฮาเหล่าล้อ แกงผักขี้เหล็กกินครับ มาเด้อครับ มากินแกงผักขี้เหล็ก กินตำบักหุ่งใส่ปูดอง ลวกผักนำกันครับ สุกแล้วครับ แซ่บๆ ครับ แกงผักขี้เหล็กครับ มา มาเด้อครับ กินแกงผักขี้เหล็กครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ ตำบักหุ่งก็เป็นตากินครับ มาครับ มากินข้าวนำกันครับ แกงผักขี้เหล็กใส่ขาข้อครับ ตำบักหุ่งใส่ปูดอง ลวกผักแซ่บๆ ครับ บ้านเฮาเหล่าล้อกินข้าวครับ แกงผักขี้เหล็ก ตำบักหุ่ง ลวกผักครับ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันครับ